ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลย วันนี้เราอยู่ที่สวน สวนดอกไม้ ดอกเฟื่องฟ้าสีขาว และอยู่กับเหล่าสัตว์ ต่างๆ นี่มีมาเชลจากการ์ตูนพอปโช เปิดกันเลยดีกว่า โอ้โห มาเชลของเรา หน้าตาแสนซนเลยเชียว ไปเลยมาเชล มาเชล บ๊ายบาย ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็ตัวไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ไปเลยช้างน้อย โอ้โห ช้างน้อยแสนซนของเรา เดินชนไปทั่วเลยนะ ต่อมาเจ้าไดโนเสาร์สีส้ม อื้อหือ ไดโนเสาร์กินพืชตัวนี้ ที่จริงมีพี่มีไดโนเสาร์ ออกไข่ได้ด้วยนะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะ ไดโนเสาร์ตัวนี้เดินช้า ต่อไปตัวไหนกันดีนะ โอ้โห เจ้าม้ายูนิคอร์นสีขาวของเรา สวยมากๆเลย โอ้โห เสียงม้านี่เป็นเอกลักษณ์นะน้องๆ โอ้โห ม้าตัวนี้ค่อนข้างจะเดินช้าเลยนะ นี่ ม้าอยู่ในสวนดอกไม้ มีปีกบินได้ไหมนะเนี่ย มาตัวสุดท้ายแม่วัวสีชมพู ไปแล้วเข้าป่าตลอดเลยวัวเนี่ย บ๊ายบาย ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ บ๊ายบาย